เรื่องของ World Heritage Site ก็อย่างที่มีก็คือทางวัฒนธรรมและทางธรรมชาติ ทางวัฒนธรรมเนี่ยเราได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว สามแหล่งก็คือบ้านเชียง อยุธยา แล้วก็สุโขทัยและเมืองที่เกี่ยวเนื่องนะคะ ก็ในที่นี้ก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งสามแหล่งนั่งอยู่ในที่นี้นะคะ ส่วนทางธรรมชาติก็จะขอข้ามไปเลย ซึ่งแต่ละแหล่งก็อย่างบ้านเชียงเนี่ยได้ criteria เดียวคือ criteria ที่สาม คือเรื่องของอารยธรรม อยุธยาก็ได้ criteria ที่สาม criteria เดียว ก็คือความเป็นเมืองโบราณอยุธยา ซึ่งมันเป็นศูนย์กลางทางการค้า ติดต่อโลกตะวันออกตะวันตกนะคะ ส่วนของบ้านเชียงเนี่ยก็คือเป็นแหล่งโบราณคดีที่มันมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่สำคัญทำให้เกิดวิวัฒนาการของโลก ก็เลยได้เป็นมรดกโลกนะคะ แล้วก็ส่วนสุโขทัยแล้วก็เมืองที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยก็คือสุโขทัยเนี่ยจะเป็นในในก็คือเป็นศูนย์กลางการค้าเหมือนกันทางศาสนาแล้วก็การทหาร ซึ่งทางสุโขทัยเนี่ยเป็นทางการเมือง ศรีสัชนาลัยเนี่ยเป็นแหล่งอุตสาหกรรมและทางศาสนา ส่วนกำแพงเพชรเนี่ยเป็นเมืองหน้าด่านหรือเมืองที่ที่มีทางด้านของการ protection ให้กับเมืองสุโขทัยกับศรีสัชนาลัยนะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่งที่ได้เป็นมรดกโลกนอกจาก criteria ที่สาม คือ criteria ที่หนึ่ง คือเป็นเอ่อ creative ทางด้านศิลปะก็คือเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์นะคะ ซึ่งเป็นเอ่อ masterpiece ซึ่งไม่มีที่ไหนในโลก มีที่สุโขทัยเป็นต้นแบบนะคะ ก็ส่วน tentative list ในประเทศไทยก็มีพิมาย เส้นทางวัฒนธรรมพิมายและศาสนสถานที่เกี่ยวข้องปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำนะคะ แต่ว่าที่อาจารย์อดุลเขียนไปเนี่ย เขียนตาเมือน เขียนกลุ่มปราสาทตาเมือนไปด้วย ก็คือไปจนถึงช่องตาเมือนเลยนะคะ แต่ว่าในชื่อบอกแค่นี้ ส่วนรายละเอียดวันนี้จะให้พูดหรือไม่ให้พูดดี ไม่ต้องไหม ต้องไหมคะ ไม่ต้องเนาะ ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหม ในเอกสารมีแล้ว ถ้าใครสนใจเนื้อหาและคำศัพท์ต่างๆ ก็หาในแฟ้มได้นะคะ ส่วนพุทธบาท Historical Park ก็คืออุทยานประวัติศาสตร์พุทธบาท ซึ่งก็จะเสนอใน criteria ของ criteria ที่สาม criteria ที่สอง แล้วก็ criteria ที่หกนะคะ <laughs> ก็คือเป็นอะไรแหล่งอารยธรรม เป็นแหล่งที่เปลี่ยนผ่านทางวัฒนธรรม เพราะว่ามีตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ มาจนถึงสมัยทวารวดี ลพบุรี อยุธยา รัตนโกสินทร์ คือใช้ต่อเนื่องมา มีการเปลี่ยนผ่านทางวัฒนธรรม แล้วก็มีความสัมพันธ์กับประเทศใกล้เคียง เช่นประเทศลาว อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ทางด้าน criteria ที่ หก ก็คือมีประเพณีวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับตัวแหล่งอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ล่าสุดน้องใหม่ก็คือวัดพระมหาธาตุนครศรีธรรมราช อันนี้เราเสนอเข้าไปใน criteria ที่ หนึ่ง ก็คือเจดีย์ทรงลังกาทรงกลม แล้วก็ criteria ที่ สอง คือการเปลี่ยนผ่านทางวัฒนธรรม คือรับศาสนาจากลังกา แล้วก็ไปสู่สุโขทัย มีการสุโขทัยและอยุธยาด้วย คือมีการเปลี่ยนผ่านถ่ายทอดซึ่งกันและกันนะคะ ก็อันไหนไปก่อนไปหลังก็ไปไล่เรียงตามประวัติศาสตร์กันเอาเอง ส่วน criteria ที่ หก ก็คือมีประเพณีที่เกี่ยวข้องเพราะว่า วัดพระมหาธาตุเนี่ยจะมีประเพณีแห่พระขึ้นธาตุอย่างหนึ่งซึ่งจะทำกันเป็นประจำทุกปีและเป็นประเพณีที่สำคัญ นอกจากนี้ก็ยังมีวรรณกรรมหรือว่านิทานพื้นบ้านอะไรที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย ซึ่งก็มีงานอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องในกับตัวโบราณสถานเนี่ยมากกว่า สิบ ครั้งในแต่ละปีนะคะ ส่วนการดำเนินงานทางด้านมรดกโลกเนี่ยก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือยูเนสโกก็จะมีอนุสัญญาออกมาก็คือ World Heritage ซึ่งจะดูแลงานทางด้านนี้โดยศูนย์มรดกโลกหรือว่า World Heritage Center นะคะแล้วก็จะประสานงานกับรัฐบาลของแต่ละประเทศ แล้วก็ในรัฐบาลของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะส่งไปให้ยังกระทรวงที่เกี่ยวข้องเป็นกระทรวงที่ที่ได้รับมอบหมายมา อย่างของประเทศไทยเนี่ยจะมีอยู่ สาม ด้านก็คือเป็นอนุกรรมการแห่งชาติอยู่ สาม ด้านก็คือด้านวัฒนธรรม ด้านธรรมชาติ และด้านเขตแดนนะคะ ก็วัฒนธรรมก็ดูแลโดยกระทรวงวัฒนธรรม ด้านธรรมชาติคือกระทรวงทรัพย์ ด้าน border นี่ก็คือกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ซึ่งจะมีกรรมการจากกระทรวงกลาโหมอยู่ด้วย รวมทั้งกรรมการจากกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย แต่แต่แต่ตัวยูเนสโกจริงๆ คืออยู่ที่เป็นหน่วยงานที่เป็น focal point ของยูเนสโกในประเทศไทยคือกระทรวงศึกษาธิการ ก็ประเทศไทยก็จะมีความซับซ้อนนิดหน่อยประมาณนี้ ส่วนทางด้านวัฒนธรรมพอลงมาแล้วเนี่ยก็จะมีกรมศิลปากรเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินงานด้านนี้ ซึ่งก็จะมีสำนักโบราณคดีและสำนักศิลปากรในภูมิภาคที่จะดูแล สำนักโบราณคดีก็ทำหน้าที่เป็น focal point ทางด้านวัฒนธรรม ส่วนทางด้านของสำนักศิลปากรก็จะเป็นเอ่อเป็น authority ที่จะมีอำนาจในการดูแลรักษาแหล่งนะคะ ซึ่งก็จะต้องดูแลรักษาให้ได้มาตรฐานของเขาด้วย ซึ่งในการประเมินผลเนี่ยก็คือในแต่ละรอบก็คือทุก หก ปีจะมีการประเมินผลแหล่งมรดกโลกในแต่ละครั้ง ก็คือจะประเมินสถานภาพว่ายังมีความเป็นมรดกโลกหรือไม่ ยังมีคุณสมบัติตรงตาม criteria ที่ได้รับการประกาศมาแล้วหรือไม่ สภาพแวดล้อมเป็นอย่างไร มีทั้งหมดประมาณ สิบสาม ด้านที่เขาจะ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 วัดผลนะคะ ซึ่ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือ advisory body เราเรียกภาษาไทยว่าองค์กรที่ปรึกษาหรือว่าองค์กรชำนาญการพิเศษแห่งยูเนสโกนะคะก็จะมี สาม หน่วยงานก็คือ ICCROM ICOMOS ไอ ยู ซี เอ็น แล้วก็ในทางด้านการประเมินที่ในระดับของประเทศก็คือจะมีตัวที่เป็น focal point ก็คือสำนักโบราณคดีนะคะก็จะเป็นแม่งานในการที่จะ evaluate แหล่งโบราณคดีเอ้แหล่งมรดกโลกในประเทศไทยทั้งหมดให้ให้เป็นแบบเนื้อเดียวกันเป็นรูปแบบเดียวกัน แล้วก็ส่วนทางด้านของสำนักภูมิภาคเนี่ยก็เขาก็ยูเนสโกบางทีเขาอาจจะมีข้อสงสัยหรืออะไร เขาจะยิงตรงไปถามผอสำนักนั้นๆว่าแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงในข้อนั้นข้อนี้เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเขาไม่จำเป็นที่จะต้องให้กรมศิลปากรทราบ เขาจะส่งอีเมลตรงไปยังที่อยู่ที่เราให้ไว้ว่าตรงนี้แหล่งนี้จะติดต่อกับใครอย่างไร ซึ่งทางกรมศิลปากรก็ให้ผอแต่ละสำนักที่ดูแลแหล่งมรดกโลก แล้วก็หัวหน้าอุทยาน หัวหน้าพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง เป็นเป็นเป็นตัวที่เป็นแอดมินตัวนี้นะคะ ก็ใครที่อยู่ในพื้นที่ก็บางทีอาจจะมีการติดต่อจากยูเนสโกไปก็อย่าเพิ่งโยนอีเมลทิ้งลงถังขยะนะคะ ก็ขอให้ดูอ่านกันด้วย แล้วแล้วหลังจากนั้นพอเราทำรายงานขึ้นไป เขาเรียกว่า periodic reporting ซึ่ง advisory body เขาก็จะดู period to do report ของเรา แล้วถ้าเขาไม่ข้องใจเขาก็ผ่าน แต่ถ้าเขาข้องใจสงสัยตรงไหนเขาก็อาจจะติดต่อมา หรือเขาอาจจะแอบมาดูอย่างที่เขาเคยมาดูบ้านเชียงนะคะ ซึ่งเราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือไว้ เพราะว่าการได้เป็นมรดกโลกก็ยาก แต่การรักษาไว้ก็ยากด้วยนะคะ ซึ่งรายงานประจำงวดหรือว่า periodic reporting นี่ก็จะประกอบปีล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยขั้นตอนแล้วก็เนื้อหาจะเข้มข้นขึ้นมากกว่าเมื่อ หก ปีที่แล้วมาก ซึ่งมันไม่ถึง หก ปีหรอก มันเป็น แปด ปีต่างหากนะคะ เพราะว่ามันมีทางด้านเทคนิคที่ error ไป สอง ปี ซึ่งก็จะประกอบด้วย สาม ส่วนหลักๆ ก็คือ retrospective โอ ยู วี ก็คือการทบทวน โอ ยู วี ว่า โอ ยู วี ที่เราเคยได้รับเนี่ย ตอนนี้มันยังมีคุณค่าตาม โอ ยู วี นั้นหรือไม่ แล้วก็การทบทวนแผนที่ เพราะว่าแหล่งสุโขทัย ศรีสัตว์ กำแพง แล้วก็อยุธยามีแผนที่ แต่ว่าเป็นแผนที่ที่ไม่ได้มีลักษณะทางภูมิศาสตร์ ไม่สามารถที่จะบอกเขตแดน ไม่สามารถที่จะอะไรได้ชัดเจน แล้วก็เราจึงต้องทำแผนที่ใหม่ เพื่อที่จะให้ตรงตามมาตรฐานของยูเนสโก และบ้านเชียงได้เป็นมรดกโลกมาครบ ยี่สิบ ปี แต่เราไม่เคยมีแผนที่เลย แล้วเราก็เพิ่งจะทำแผนที่ส่งไปเมื่อปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมานี่เองนะคะ แล้วก็ สุดท้ายก็คือ questionnaire ก็จะเป็นการถามคำถามในทุกหัวข้อที่เขาคิดวิเคราะห์มาแล้วว่าจะเกี่ยวข้องตั้งแต่เรื่องทางกายภาพไปจนถึงเรื่องชุมชนเรื่องคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ แล้วก็การที่จะมีมาตรการอะไรที่จะดูแลในอนาคต ซึ่งแหล่งสุโขทัยเราได้รับคะแนน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเยี่ยม ส่วนศรีสัตเอ่อไม่ใช่ ส่วนอยุธยาเนี่ยจะมีข้อที่พึงระวังอยู่ประมาณสักสองข้อ แต่ก็ไม่ได้เป็นข้อที่หนักหนารุนแรงอะไร บ้านเชียงก็คล้ายๆกัน แต่ว่าปัญหาคนละด้านกัน อย่าง แต่สุดท้ายทั้งสามแหล่งของเราก็ได้รับการรับรองจากยูเนสโกแล้วนะคะ ก็คือเขาก็จะมีการติดต่อประสานงานมาถาม เช่นเราเขียนอายุบ้านเชียงไป เขาก็ ถามกลับมาอย่างละเอียดว่าเราเอามาจากไหนเราถึงเขียนอายุอย่างนี้ เราก็ต้องส่งข้อมูลคาร์บอนโฟร์ทีนอะไรต่างๆเนี่ยกลับไปให้เขาเพื่อให้เขาเข้าใจได้ ถึงแม้ว่าเราจะเขียนถูกแล้วดีแล้ว แต่ว่าเขาก็ต้องเข้าใจให้ละเอียดที่สุดนะคะ
เอาเป็นว่าส่วนที่ผมตั้งความฝันไว้นะในอนาคตนะก็คืออันนี้คือให้ดูตัวอย่างก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็พูดถึงความฝันนั้นพื้นที่ของสุโขทัยบนแผนที่ จี ไอ เอส นะครับ เมื่อก่อนทำด้วยกระดาษ เอ สี่ หน้าเดียวนะครับ สุโขทัยได้ยกยกให้ดูอีกที ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ฮะ กระดาษ เอ สี่ หนึ่งหน้า ครึ่งหน้า
ไม่ตาบอดค่ะ
นะครับ แต่ปัจจุบันเป็นแผนที่ที่เดินยืน
เนี่ยดำๆแบบนี้มันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะ
ยืนอยู่บน จี ไอ เอส มีพิกัดเป๊ะ เป็นลงเป็นฟิลิปดานะครับ โดยถอดมาจากแผนที่ตัวเก่าแล้วไล่กันมาโดยสภาพข้อเท็จจริงในทางภูมิศาสตร์ในเขตพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเขต border ระหว่างหลังเขาหน้าเขาหรือว่าแนวที่ใช้เป็นแนว เอ่อคิดสมัยก่อนแนวแม่น้ำแนวอะไรก็ลงไปลงเป๊ะทุกอย่างนะครับ แทบจะไม่มีข้อ error เลยนะครับ
แล้ว
แล้วก็ศรีสัชนาลัยก็แก้จากของเก่าที่เคยผิดอยู่ ก็แก้ให้มันถูกตามสภาพภูมิศาสตร์
ขออนุญาตนิดนึงคือสุโขทัยน่ะมีสามแหล่งสามสามสามเมือง แต่ว่าเรามีแผนที่เมืองเดียวคือเมืองสุโขทัยที่เราส่งไป เราก็ต้องทำศรีสัชนาลัยกับกำแพงเพชรด้วย แต่ว่าอันนี้เราก็อิงจากแผนที่ของประกาศราชกิจจานุเบกษา ซึ่งมันก็มีความยากตรงที่ว่าต้องเอาแผนที่แต่ละฉบับ ซึ่งเราทำกันมาหลายสมัย แล้วมันก็มีหลายพิกัดที่ error เนี่ย เราก็ต้อง merge กันมาให้ได้ทั้งในทางด้านภูมิประเทศและทางด้านกฎหมายด้วยค่ะ
ครับนี่นี่คือกำแพงเพชรนะครับ ไม่รวมเขตเขตเอ่อที่เป็นเขตป่า นะครับ เขตที่เป็นอะไรเขาเรียก อนัญยิกนะครับ กับในตัวเมืองโบราณ ที่อยู่ริมน้ำปิงนะครับ เข้าด้วยกันเป็นพื้นที่เดียวกัน มันก็ติดไอ้หมู่บ้านชาวกังลาวนั่นไปด้วยนะ ใครอยู่กำแพงเพชรก็รู้รู้นะว่ามันติดเข้าไปด้วยแผนที่เนี่ย และนี่คือแผนที่บ้านเชียงซึ่งเพิ่งทำใหม่นะครับ ไม่เคยมีมาก่อน ใช้เขตรอบนอกก็คือเขตสีเหลืองนี่คือเขตของเทศบาลนะครับ จากพิกัดของเทศบาลขอบเขตเทศบาลเป็น buffer zone แล้วก็ core zone ก็คือบริเวณเนินของบ้านเชียงนะครับ แล้วก็บ้านกองแก้วสองพื้นที่นะฮะ อยุธยา อยุธยาเนี่ยก็มีคนสงสัยว่าทำไมไม่รวมวัดชัยวัฒนารามเข้าไปด้วย ทำไมไม่รวมหมู่บ้านญี่ปุ่น หมู่บ้านโปรตุเกส หมู่บ้านฮอลันดาเข้าไปด้วยนะ ก็มีหลายคนสงสัย แต่ว่าเป็นความประสงค์ของเจ้าของพื้นที่ เจ้าของพื้นที่บอกว่าทำไม่ไหว ดูแลไม่ไหว แค่มีอยู่ปัจจุบันก็จะดีจะตายแล้วนะครับ ก็เลยพื้นที่ออกมาเท่าเดิม เพียงแต่ว่าเปลี่ยนรายละเอียดภายในให้ตรงตาม จี ไอ เอส ให้แม่นขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ก็ก็คงจบแค่นี้ แต่สิ่งที่ผมอยากฝากน้องๆไว้คือความฝันนะครับ ที่ว่าในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกนะ พวกเรายังมีอายุราชการอยู่อีกคนละ สามสิบ กว่าปีนะครับ ก็ฝันว่าในการประชุมครั้งถัดๆไป ก็จะมีพวกเราได้เป็นตัวแทนในการไปประชุมแทนผม ซึ่งนับวันก็นับถอยหลังที่จะต้องใกล้วัยที่จะต้องไปแล้วนะครับ ก็จะมีตัวแทนเข้ามาเข้าไปนั่งนะในการประชุมที่ปารีสหรือในการประชุมที่ไหนต่อไหนก็ตามนะครับ หลายๆ หลายๆที่ซึ่งซึ่งพวกเราควรมีสิทธิ์ต้องไปในอนาคตนะครับ เราได้มาเร่งกวดกันในการเรียนภาษาอังกฤษก็เพื่อเตรียมไว้สำหรับวันนั้นนะครับ เวลาประชุมมรดกโลกนะครับ ไทยแลนด์มีตัว E นะครับ ไทยลองนะครับ เป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ ไม่ใช่ไทยแลนด์นะ ไทยลองนะครับ เพราะนั้นเวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ย มีคนสงสัยเหมือนกันทำไมไทยแลนด์มีตัว E นะครับ ก็คืออ่านว่าไทยลอง เป็นภาษาฝรั่งเศสที่นั่งของผู้แทนไทย ซึ่งผมหวังว่าพวกเราหนึ่งในสิบสี่คน สองในสิบสี่คน หรือสามในสิบสี่คนในอนาคต หรืออาจจะทั้งสิบสี่คน จะได้มีโอกาสเข้าไปนั่งหลังป้ายตัวนั้นนะครับ หลังป้ายไทยลองในการประชุมในอนาคตนะครับ ก็เป็นความฝันสูงสุดที่อยากจะให้น้องๆได้รับช่วงรับไม้ต่อครับ ขอบคุณครับ